สวัสดีค่ะ พบกับจาดีในรายการ Chef Dee Design by lepan
สวัสดีค่ะพี่จาดี มีมี่มีขนมมาฝากค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมีมี่เชิญเข้าข้างในได้เลยค่ะ เย้น้องมีมี่วันนี้ค่ะ ดีใจจังเลยค่ะ วันนี้มีน้องมีมี่มาช่วยค่ะ น้องมีมี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูน้องมีมี่ชื่อเด็กหญิงอัญวีพัทรฉัตรพงศ์ค่ะ ตอนนี้มีมี่อายุแปดขวบแล้วค่ะ มีมี่อยู่ชั้นป สามทับสี่ โรงเรียนจารุวัฒนานุกูลค่ะ วันนี้มีมี่มีขนมคุ้กกี้มาให้พี่จาดีด้วยค่ะ ให้พี่จาดีช่วยสอนแต่งหน้า
ได้เลยค่ะ ไหนพี่จาดีดูซินี่อะไร คุ้กกี้เนยลูกเกดอัลมอนด์ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณน้องมีมี่มากเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องไปดีไซน์ขนมกันก่อนค่ะ อ่า เริ่มลงมือวาดกันเลย พี่จาดีช่วยดีไซน์ให้
มันมองไม่เห็นไหมหรอ
เห็นยัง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  อ่า เห็นไหมคะ
เย้ เสร็จแล้วอมยิ้มคุ้กกี้ดอกไม้ ส่วนผสมและอุปกรณ์ในวันนี้มีคุ้กกี้เนยลูกเกดแอลมอนด์ไวท์ช็อกโกแลต สีผสมอาหาร และไม้ไอศครีมค่ะ เริ่มกันเลยไหมคะ
เริ่มได้เลยค่ะ ก่อนอื่นอันดับแรกเลยจะเอาคุ้กกี้ไปแช่ตู้เย็นค่ะ น้องมีมี่ฝากได้ไหมคะ
ชิบ
ขอบคุณมากค่ะ ได้เลยค่ะ เข้าตู้เย็นเลย ค่ะ ค่ะ ระหว่างที่รอคุ้กกี้เย็นค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาละลายช็อกโกแลตกัน วิธีก็คือข้างล่างค่ะมีน้ำร้อนอยู่ข้างบน ก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปข้างบนเลยค่ะ มีมี่คะ เอาช็อกโกแลตใส่กัน แกะใส่ลงมาเลย
แกะเองนะ
ใช่ค่ะ ข้างในนี้มีน้ำร้อนนะคะ ต้องระวังดีๆนะคะ
ค่ะ
เทใส่ลงไปได้ได้ค่ะ
ตักใส่เลยใช่ไหมคะ
หมดเลยค่ะ
โอเคแล้ว
เทเลยก็ได้ค่ะ หมดเลย ค่ะ แล้วก็ปิดเอาไว้ค่ะ ประมาณ หนึ่งนาที หรือว่านับหนึ่งถึงสี่ก็ได้ค่ะ น้องมีมี่คะน้องมีมี่มีผลงานอะไรมาบ้างแล้วอะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีเป็นดีแท็กเซ็นทรัลแอร์ค่ะ
ดีค่ะเซ็นทรัลแอร์
แล้วก็ชาร์ปค่ะ
ฉาบด้วย
หนูเป็นพิธีกรรายการครอบครัวข่าวเด็กด้วยค่ะ
โอ้ยแล้วมีละครอะไรบ้างไหมคะ
ใช่สีเพลิงค่ะตอนนี้
ไฟสีเพิงเราเล่นเป็นใครอะคะ
ลูกศรค่ะ
เล่นเป็นลูกศรอ้าวไปแล้วอะ <laughs> เรามีมี่กลับคุยกันก่อน ยังไม่ได้อีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงเกือบได้แล้วค่ะร้อนใช่ไหมถ้าทางอยากทานแล้วใช่ไหมอะรอแป๊บนึงนะคะแล้วตอนที่อยู่ในกองละครชอบเล่นอะไรกันบ้างมีเล่นอะไรกับผู้ใหญ่ไหมคะพี่ๆเล่นอะไรกันบ้าง
ก็เล่นเป็นเหมือนเกมบวกเลขอะค่ะ
เกมบวกเลขเล่นยังไงคะอย่างเช่นอ้าวเล่นไง
ตีหนูสิคะ
อ๋อ อ่ะ
ตีชื่อ
อ๋อพี่หนึ่งแล้วใช่ไหมก็กันสองแล้วถ้าอันนี้ตีไปอ่ะ โอ้ยแย่แล้วอ่ะไม่ทันอ่ะแล้วบทอันไหนยากสุดบทไหน
ร้องไห้ค่ะ เพราะว่าหนูร้องไม่ค่อยเก่ง แต่บางทีหนูก็แกล้งค่ะ
แล้วทำยังไงอะคะ ต้องคิดเรื่องเศร้าๆไหมหรือแบบโอ๊ยหยิกแขนให้เจ็บๆไม่ใช่ทำไงอะคะ
ไม่ใช่ ค่ะ เดา
แกล้งๆเอา
เดาสามร้อยทีก็ไม่ออกค่ะเพราะว่าหนูจำไม่ได้
เดาสามร้อยทีก็ไม่แบบ อุ้ยขนมได้ยังอะจะได้หรือยังอะไหนขนมได้ยังไหนดูซิขออีกนิดนึง
มี
เดี๋ยวพี่จะดีหรอก อีกนิดนึงอีกนิดนึง วิช็อกโกแลตเหมือนจะได้แล้วล่ะ อุ้ยได้แล้วน้องมีมี่คนไหมคะคนปุ๊บก็ได้เลยระวังน้ำร้อนนะคะ ช็อกโกแลตได้แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะผสมสีกันเอาสีอะไรดีคะมีสีชมพู
เอาสีชมพูค่ะ
ค่ะตอนนี้ช็อกโกแลตก็ละลายได้ที่แล้วค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะใส่สีผสมอาหารกันสีชมพูค่อยๆนะคะระวังมือเลยนะ อ่าหยดใส่เลย นั่นแหละพอแล้วชมพูสุดๆแล้วพอแล้วค่ะ โอเคโอ้โห ชมพูมาก โอเคคนไหมคะคนไหมคะ โอ้โหชมพูสุดๆหรือว่าถ้าอยากได้สีอะไรอะค่ะเป็นดอกไม้สีฟ้าสีเขียวอะไรอย่างงี้ก็ได้เลยพอคนเข้ากันได้ที่คุกกี้ข้างในตู้เย็นก็น่าจะได้แล้วค่ะ โอเคได้แล้วล่ะ มา
เอาเป็นรูปหัวใจดีกว่า
ทำรูปหัวใจด้วย อร่อยไหม
ว้าว อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย ตอนนี้ก็สีเข้ากันแล้วค่ะจะตักสีใส่เข้ามาในกรวยกระดาษค่ะนี่เป็นกรวยกระดาษที่พับเอาไว้พับจากกระดาษไขค่ะตักใส่เข้ามาแล้วก็จะเอาอันนี้ไว้วาดรูปกันในตู้เย็นค่ะคุกกี้น่าจะได้แล้วค่ะน้องมีมี่ลองดู
เย้
ปึ๊บขอบคุณนะคะขอกินไว้พี่จาดีนะ
ได้แล้วค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไข่ค่ะ
อร่อยเลย
<laughs> คุกกี้ค่ะในตู้เย็นนะ นะคะนั่นแหละ ไข่มาด้วย ขอบคุณค่ะมาเดี๋ยวพี่อันนี้เก็บไว้กัน เย็นแล้วเนาะได้แล้ว ตอนนี้ค่ะหลังจากที่เอาคุ้กกี้เข้าไปแช่ตู้เย็นที่ช่องธรรมดานะคะ สิบนาทีแล้วค่ะ จะได้คุ้กกี้ที่เย็นแล้ว เราจะมาแกะคุ้กกี้กัน
นี่หนูเอาวันนี้นะ
อันนี้ก็ได้ค่ะ อ่า แล้วก็เรียงเลย เรียงในจานเลย อ่า อ่าเรียงด้านนี้ไว้ เรียงด้านนี้ไว้ แวบไงไว้ อ่านั่นแหละ
พี่จาดีค่ะ ทำไมถึงต้องเอาคุ้กกี้ไปแช่ตู้เย็นด้วยอ่ะอยากถามแล้ว
อ๋อเพราะว่าคุ้กกี้ <laughs> คุ้กกี้จะได้เย็นๆค่ะ พอเราเอาช็อกโกแลตวาดไปจะได้แข็งเร็วๆ ไม่งั้นก็จะไม่แข็งค่ะ แล้วก็นี่เป็นไม้ไอศกรีมเมื่อกี้ที่เราเตรียมกันเอาไว้ค่ะ เราจะมาปักกลายเป็น เอ่อ ก้านของดอกไม้กัน นี่วิธีทำก็คือช็อกโกแลตที่เมื่อกี้เราละลายไว้อะค่ะ ใส่คุ้กกี้แล้วก็วาดลงไปเลย เป็นกลมๆอย่างนี้ แล้วก็เอาไม้ไอศกรีมค่ะ แปะลงไปปึ๊บ
ใส่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะ วาดลงไปทับอีกทีหนึ่ง เอาอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ทับ ปึ๊บ แล้วก็พักไปแป๊บหนึ่งอะค่ะ คุ้กกี้เขาเย็นแล้วจะทำให้ตรงนี้ติดกัน มิมี่ทำชิ้นต่อไปไหมคะ อ่า ลุย แป๊บ ตรงกลางตรงกลางหน่อย ตรงกลางเยอะๆ แต่ไม้ไอศกรีม
ชิบ
อ่า นี่อีกนิดนึง ไปเลย อ๋อ รูปหัวใจเหรอคะ <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ เอ๊ะ
แอบ
<laughs> อ๋อ อันนี้ลองเทส เป็นไงบ้างคะ อร่อยใช้ได้
เย้ เสร็จแล้วผลงานของมิมี่เองค่ะ
น้องมีมี่ลองไปหยิบที่เราวาดกันไว้ค่ะ ดีไซน์เอาไว้ดูซิว่าเหมือนหรือเปล่า
ดีค่ะ ชึบ
ไหนดูซิ
อันไหนอะ
เหมือนกันไหม ว้าว เหมือนกันเด๊ะๆเลย ไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อย
ชึบเสร็จแล้วอมยิ้มคุ้กกี้ดอกไม้ เหมือนไหมคะ
ตั้งแต่เมื่อฉันได้พบเธอก็เพิ่งได้เจอกับคำนี้คำว่ารักดีๆไม่ได้มีแค่นิยาย เธอเปลี่ยนท้องฟ้าที่เคยเทาๆระบายความเหงาให้มีสีที่เปลี่ยนไป ด้วยหัวใจ จากนี้ฉันจะขอวางหัวใจที่เก็บเอาไว้วางที่เธอ
พี่จาดีคะ มิมี่กินได้ยังคะ มิมี่หิวแล้ว
ได้เลยค่ะ มิมี่ทานชิ้นไหนดีคะ
ขอชิ้นนี้ค่ะ
ชิ้นนี้เลยนะคะ ลองชิมดูอร่อยไหม อือหืออร่อยไหมใช่ไหม
อร่อยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องมิมี่สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ แต่ก็ต้องขอบคุณพี่จาดีมากนะคะ
ค่ะ
ที่ช่วยทำให้คุ้กกี้ของน้องมีมี่กลายมาเป็นดอกไม้ได้
ค่ะ แล้วก็จาดีก็ต้องขอบคุณน้องมีมี่ด้วยค่ะ ที่วันนี้น้องมีมี่ช่วยจาดีทำน้องมีมี่ก็เก่งมากเลยค่ะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ถ้าน้องมีมี่ทำได้เพื่อนๆที่บ้านก็ต้องทำได้เหมือนกันค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องมีมี่มากเลยค่ะ ที่มาเป็นผู้ช่วยเชฟตัวน้อยของจาดีวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณขนมปังเลอแปงที่ไหน
เมื่อไหร่ก็อร่อย
ก็ อร่อย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ตั้งแต่เมื่อฉันได้พบเธอก็เพิ่งได้เจอกับ
ทั้งหมดนี้มีมี่ขอกลับบ้านนะคะ
ได้เลยค่ะ
คำนี้คำว่ารักดีๆไม่ได้มีแค่นิยาย
อ้าวเราจะทานหมดไหมเนี่ย
เธอเปลี่ยนท้องฟ้าที่เคยเขาเทาระบายความเหงาให้มีสีที่เปลี่ยนไป
เอาไปแบ่งน้องค่ะอ่า กลับบ้านหมดเลย แล้วชิ้นนี้นะคะแบ่งแหวก
ด้วยหัวใจ
โอเค เดี๋ยวพี่แพ็คให้
จากนี้ฉันจะขอ
ยกไหวไหมคะยกไม่ไหวไม่ให้
วางหัวใจ ที่เก็บเอาไว้วางที่เธอ
ไหวไหม หนักนะ ยกไหวเปล่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ
กินมาห้าสี่สามสองพูดด้วย
เย้ เสร็จแล้ว อมยิ้มคุ้กกี้ดอกไม้
คำว่ารักดีๆไม่ได้มีแค่นิยาย
น้องมีมี่คะ น้องมีมี่มีผลงานอะไรมาบ้างแล้วอะคะ
เธอเปลี่ยนท้องฟ้าที่เคยเขาเท่าระบายความเหงาให้มีสี
ตอนนี้ก็มี
แล้วก็ต้องขอขอบคุณขนมปังเลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่อร่อยอุ๊ย
จากนี้
ก็อร่อย
เลยกินเลยอ่ะ
โอ้โหย
อร่อยอ่ะ
โอ้โห
คำว่ารักดีๆไม่ได้มีแค่นิยาย เธอเปลี่ยนท้องฟ้าที่เคยเขาเท่าระบายความเหงาให้มีสีที่เปลี่ยนไป ด้วยหัวใจ จากนี้ฉันจะขอวางหัวใจที่เก็บเอาไว้วางที่เธอ